สิบ อาหารป้องกันมะเร็งปากมดลูก หนึ่ง แครอทมันเทศฟักทองครับผม ผักผลไม้ครับที่มีสีส้มจัดอย่างแครอทมันเทศ หรือว่าผักที่มีสีเหลืองจัดอย่างฟักทองครับ มีคุณสมบัติครับช่วยต้านการเกิดเซลล์มะเร็งได้นะครับเพื่อนๆเนื่องจากเป็นผักผลไม้ครับที่รวมไปด้วยวิตามิน อี หรือเบต้าแคโรทีนครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ เมื่อถูกดูดซึมเข้าร่างกายได้ วิตามินที่มีคุณสมบัติครับช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราครับ ลดโอกาสการเกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อ ซึ่งช่วยลดโอกาสการเกิดเซลล์มะเร็งเนื้อร้ายได้ครับ นอกจากนี้ครับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแคโรทีนอยด์และไบโอฟลาโวนอยด์ครับที่พบในผักผลไม้ที่มีสีส้มจัดสีเหลืองจัดก็สามารถช่วยต่อต้านมะเร็งได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง มะละกอครับผม เป็นผลไม้สีส้มเช่นกันครับผม จึงอุดมไปด้วยวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีนครับ และก็ยังมีวิตามิน ซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส รวมถึงธาตุเหล็กในผลมะละกอครับ ไม่ว่าจะดิบหรือสุกครับ สามารถช่วยป้องกันมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ด้วยเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก และหรือว่าเซลล์ผิดปกติที่จะทำให้เกิดเซลล์มะเร็งได้ครับ ที่สำคัญนะครับผมยังช่วยนะครับป้องกันมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ รวมถึงมะเร็งตับอ่อนได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สาม ทับทิมครับผม มีสารสำคัญในทับทิมครับ มีส่วนช่วยต้านมะเร็งปากมดลูกได้ครับ ก็คือกรดอะเลจิกครับ เป็นกรดที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ รวมทั้งยับยั้งการขยายเซลล์ผิดปกติที่อาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน สี่ ชาเขียวครับผม ในชาเขียวครับประกอบด้วยโพลีฟีนอลครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงมากครับ จึงมีคุณสมบัติช่วยปกป้องเซลล์ ป้องกันอนุมูลอิสระไปจับกับ ดี เอ็น เอ ครับ จนส่งผลร้ายต่อเซลล์ปกติให้กลายเป็นเซลล์ร้ายครับ ที่ก่อมะเร็งได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ควรเลือกชาเขียวในแบบไม่ใส่น้ำตาล และไม่ใส่นมหรือใส่ครีมนะครับ ก็เป็นชาเขียวแบบธรรมดาจะดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆทุกคน ห้า ถั่วครับผม นอกจากถั่วครับจะเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ และก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแคโรทีนอยด์แล้วครับ พืชตระกูลถั่วครับยังจัดว่าเป็น superfood นะครับ ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยครับ โดยเฉพาะถั่วที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ เช่นถั่วดำ ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วเขียวครับ ที่มีโฟเลตที่สูงมากครับ ช่วยยับยั้งป้องกันมะเร็งได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน หก ผักใบเขียวครับผม ผักใบเขียวครับอย่างเช่นผักสลัดคะน้าผักโขมปวยเล้งครับล้วนแล้วครับมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ครับด้วยกันทั้งสิ้นครับซึ่งสามารถปกป้องเซลล์ร่างกายจากเชื้อร้ายที่อาจก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งได้ครับไม่เว้นแม้แต่เซลล์ร้ายครับที่อาจก่อให้เกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ครับดังนั้นครับพยายามนะครับให้เพื่อนๆทุกคนครับพยายามกินผักใบเขียวเยอะๆหรือว่าอย่างน้อยครับควรกินผักหลากหลายชนิดหลากสีวันละสี่กำมือครับก็จะช่วยให้เราห่างไกลจากการเป็นมะเร็งได้นะครับเพื่อนๆทุกคน เจ็ด บรอกโคลีครับผม ผลการวิจัยนะครับว่าบรอกโคลีครับเป็นผักที่มีฟลาโวนอยด์ที่สูงมากครับมีวิตามิน A วิตามิน C และก็วิตามิน B ครับจึงจัดเป็นผักสีเขียวครับที่มีคุณสมบัติช่วยต้านเซลล์มะเร็งร้ายอย่างเซลล์มะเร็งปากมดลูกและมะเร็งต่างๆได้ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน แปด พืชตระกูลกะหล่ำครับผม อย่างเช่นกะหล่ำปีกะหล่ำม่วงกะหล่ำดาวครับแล้วว่ากะหล่ำดอกมีสารฟลาโวนอยด์และซีลีเนียนครับสารช่วยกำจัดอนุมูลอิสระครับอีกทั้งครับยังช่วยนะครับป้องกันมะเร็งและยับยั้งมะเร็งต่างๆได้นะครับเพื่อนๆทุกคน เก้า โฮมเกตครับผม ร่างกายครับได้รับซีเนียม สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ไมโครกรัมต่อวันครับรวมกับการได้รับวิตามิน A จะช่วยปกป้องมะเร็งได้หลายชนิดครับรวมทั้งมะเร็งปากมดลูกด้วยครับสารอาหารที่ช่วยต้านมะเร็งไม่ได้มีอยู่ในพืชผักผลไม้เท่านั้นครับก็ยังสามารถพบได้ในธัญพืชอย่างโฮมเกตและก็โฮมวีตนะครับเพราะว่าโฮมเกตเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆมีทั้งเส้นใยอาหารวิตามินแร่ธาตุและไฟโตนิวทรีนครับหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆครับ จึงช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้นะครับเพื่อนๆทุกคน สิบ กระเทียมครับผม สมุนไพรครับอย่างกระเทียมครับอุดมไปด้วยสารซีลีเนียนครับและยังมีแร่ธาตุวิตามินกรดและสารอาหารต่างๆครับที่มีคุณสมบัติครับป้องกันโรคได้ครับโดยครับกระเทียมครับมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและยังเปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ครับที่ช่วยป้องกันและยับยั้งมะเร็งได้นะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่ออตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน